ไปครับ อาบน้ำ เข้ามามานั่งนี่ นั่งนี่นี่ เข้าไป นั่ง นั่ง
อาบน้ำตัวใหญ่นะคะ จะ วุ่นวุ่นหน่อย
จะคือห้าคือห้าทำไมเนี่ย เดี๋ยวก็มีคนทักอะไรด้วย
อะไร
ห้องน้ำเล็กจังเลยพ่อ นั่งนั่งนั่งผมนั่ง โอเค
ความวุ่นวาย ตอนอาบน้ำ
โอ้มันก็โผล่มาทางนี้เนาะ
ก็ทางโน้นมันติดตูดเธอ
นั่งผมนั่ง ไอ้ขบนั่ง ยัง นั่งไป นั่ง
โอ้ย พี่เบน ตัวแสบ ตัวแสบ เอ้ยมันไปได้ไงว่าเบนนิ่งมากเลยอะ
นี่เบนอาบน้ำมันนิ่ง
โอ้ย
นิ่งทุกตัวเลย
ยกเว้นพี่ขบเหรอ่ะ
อืม
เบนนี่เป็นตัวลุงลัง ต้องอาบสองรอบทุกครั้ง เราสกปรกสุดทุกครั้ง
รอบเดียวเมื่อกี้ ที่สองรอบเพราะว่าไม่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 ได้อาบน้ำให้เขา
นิ่งกิ๊บเลยอะ
อืม
นิ่งกิ๊บเลยเบน
ใช่
เดี๋ยวนะ ไม่กำลังใจเบนเหรอ
มันเร็วไปอาบน้ำ อะไร
เฮ้ย
อาบกันแล้วถอยไป ถอยไปถอยไป
ครบ
เสร็จแล้วตัวนี้มันเล็ก อะไรของเขาวะ ตัวสุดท้ายครับ ออกไป มึงอาบแล้ว ฮะแล้วทุกอย่างก็ทำเสร็จหมดแล้ว มึงต้องการอะไร ไป ออกไป น้องจะได้อาบน้ำมันวุ่นวายนะเนี่ยมันไม่ใช่ว่าง่ายๆนะเนี่ย มึงจะอาบอีกรอบมึงหรือไง กูถามว่ายังไง ไปเลย ไป อ่ะ จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหม นั่ง นั่ง ไม่นั่ง นั่ง นั่ง ไปรอพ่อนอกไป อย่าทำตัวอย่างนี้พ่ออาบน้ำให้น้องๆเนี่ยวุ่นวาย พ่อเหนื่อยเข้าใจไหม คนไม่มีช่วยมันก็ปัญหาเยอะอยู่แล้ว อย่ามาทำอย่างนี้อย่ามาป่วน อาบน้ำแล้ว พาขึ้นสู่สวรรคาลัยก็ทำให้แล้ว มึงจะมาติดใจเอารอบสองรอบสามไม่ได้ ไม่ได้ มึงเข้าใจไหม ไอ้เบนยังไม่ได้เลย ฮะแล้วให้พ่อโมโหให้พ่อเสียงดังมากๆตะโกนโวกเวกลั่นคอนโดเดี๋ยวเขาก็ว่าพ่อบ้าอีก เดี๋ยวเขาก็ไล่ออกจากที่นอนไอ้ที่อยู่อีก เฮ้ย ให้เลียน้ำ น้องนอนรอแล้วน่ะ นอนรออาบน้ำแล้วไปถอยไป ออกไปไปรอพ่อตรงนู้นไปไปเลยไปดีๆไปดีๆ ไม่เอาไป คอยนั่ง นั่ง คอย คอยอยู่ตรงนี้ เชิญคุณลงทันบัญชา ให้สมอุลาให้สาแก่ใจ คุณร้องเพี้ยนครับ ไม่มึงนอนเงี้ย อืมไม่นอนงี้ ลุก สบู่ที่ผมเลือกใช้นะครับผมเลือกที่แบบถนอมผิวพรรณทำให้ผิวพรรณเต่งตึงไม่เหี่ยวย่นสังเกตจากใบหน้าเต่งตึงไม่มีเหี่ยวย่น